IF และคีโตลดน้ำหนักได้จริงไหม คลิปนี้มีคำตอบ
หากเราสนใจทำ IF นะคะ เราควรเริ่มต้นจากแบบไหนก่อนคะพี่ริว
และประโยชน์โดยรวมของ IF นะคะมีอะไรบ้าง
การกินคีโตช่วยลดน้ำหนักได้จริงไหมคะ
เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับ
ค่ะพี่ริวคะ IF คืออะไรเหรอคะ อธิบายให้หนูเข้าใจหน่อยได้ไหมคะ
Intermittent fasting นะครับ หรือก็คือ IF นะครับ ก็คือการกินอาหารเป็นช่วงเวลานะครับ ยกตัวอย่างเช่น 12/12 นะครับ ก็คือกิน 12 ชั่วโมง แล้วก็งดอาหาร 12 ชั่วโมงครับ
หากเราสนใจทำ IF นะคะ เราควรเริ่มต้นจากแบบไหนก่อนคะพี่ริว
เริ่มต้นจากพฤติกรรมการกินนะครับ อย่างเรายังกินมั่วไหม ยังกินเป็นเวลาไหม การทำ IF เนี่ยผมแนะนำให้เริ่มจาก 16/8 ก่อน ก็คืองดอาหาร 16 ชั่วโมง กิน 8 ชั่วโมง แล้วทีเนี้ย IF อะเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย ไม่ค่อยมีเวลาดูแลสุขภาพ แนะนำให้ทำ IF จะดีที่สุด แล้วก็ IF ที่ให้เริ่มต้นเนี่ยจะปรับความยืดหยุ่นได้ ปรับตัวได้ง่าย และเราปรับตัวได้จนชินแล้วตามสภาพร่างกายเนี่ยเราก็ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ เป็น8/16 เป็น 20/4 แล้วก็เป็น 23/6 ครับ ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ
แล้ว IF มันลดน้ำหนักได้จริงไหมคะ แล้วประโยชน์ของการทำ IF นะคะมีอะไรบ้างคะพี่ริว
การทำ IF นะครับ จะเป็นการลดการหลั่งของอินซูลินนะครับ ก็คือน้ำตาลระดับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยจะลดน้อยลง และทีเนี้ยมันจะหาพลังงาน หาน้ำตาลเนี่ย มันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งก็คือฮอร์โมนกลูคากอนนะครับ จะช่วยไม่ให้ ร่างกายไปเอาพลังงานมาจากกล้ามเนื้อนะครับ จะ เรียกไปใช้ไขมันแทน เป็นไขมันส่วนเกินนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ประโยชน์ในส่วนนี้ก็คือ ร่างกายเราจะ firm สุขภาพดีขึ้น และก็ไขมันน้อยลงครับ
ค่ะ การทำ IF 16/8 เนี่ยเราภายใน 8 ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถทานอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่น ส้มตำไก่ย่าง หมูปิ้งค่ะ สามารถทานได้ไหมคะ
การทำแบบนั้นน่ะมันจะส่งผลให้แคลอรี่แต่ละวันอาจจะเกินได้ แล้วก็ในส่วนของสารอาหารอย่างโซเดียมต่างๆ ไขมันเลวอะไรเงี้ย มันจะส่งผลเสียกับร่างกายมากเกินไป ทำให้ IF ไม่ได้คุณภาพที่มากพอ ส่วนการรับประทานอาหารผมแนะนำให้เป็นการแบบกินคลีนมากกว่า กินคลีนเพื่อสุขภาพมากกว่า อย่าง ไข่ต้มหรือไขมันดีจากอะโวคาโด หรือแบบ การ กินเนื้อสัตว์ก็ต้องงดจากการทอด ของหวานมันเค็มต่างๆ งดเลี่ยงไปเลย เพื่อให้ IF ของเรามีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
ค่ะแล้ว การสำหรับผู้ฝึก weight training เนี่ยและออกกำลังกายสามารถทำ IF ควบคู่ไปได้ด้วยไหมคะ
ทำได้ครับ การทำ IF นะครับ จะไปกระตุ้น Human Growth Hormone ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วย เสริมสร้างกล้ามเนื้อ และก็ชะลอการเสื่อมของกล้ามเนื้อครับ ตอนทำ IF เนี่ยร่างกายมันจะหาพลังงาน หาน้ำตาล ถ้ามันหาจากข้างนอกไม่ได้ มันจะหาจากข้างใน ก็คือน้ำตาลเนี่ย แต่ฮอร์โมนตัวนี้มันจะไป ยับยั้งในส่วนนั้นไว้ก็คือไม่เอากล้ามเนื้อมาเป็นพลังงาน แต่จะไปเอาแบบไขมันส่วนเกินมาเป็นพลังงาน และทีเนี้ยไอการทำ IF จะเหมาะสมกับคนที่เขา diet หรือการตัดแคลอรี่ จะเหมาะสมกว่า
และประโยชน์โดยรวมของ IF นะคะมีอะไรบ้าง
ประโยชน์ของ IF นะครับหลักๆก็จะมี ควบคุมน้ำหนักลดไขมันนะครับ ปรับสมดุลอินซูลิน แล้วก็ ทำให้ร่างกายดูเยาว์วัยซ่อมแซมตัวเองได้ง่ายขึ้น แล้วก็ปรับพฤติกรรมการกินครับ
การทำ IF เนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับการคีโตนะคะ
การกินคีโตคืออะไร
ครับสำหรับการกินคีโตก็คือการจำกัดคาร์โบไฮเดรตให้อยู่ในปริมาณที่น้อยมาก ประมาณ 70-75% ของพลังงานทั้งหมด และเพิ่มสัดส่วนไขมันให้ปริมาณที่สูงมาก อยู่ที่ประมาณ 70-75% และกินโปรตีนให้เหมาะสมกับร่างกายครับ
การกินคีโตช่วยลดน้ำหนักได้จริงไหมคะ
เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับกลไกการกินแบบคีโตนะครับ การกินแบบคีโตก็คือเมื่อร่างกายเรามีคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำร่างกายเราจะใช้ไขมันเป็นพลังงานทั้งหมดนะครับ และจะสร้างสารที่มีชื่อว่าสารคีโตนนะครับ ซึ่งทำให้ระบบเผาผลาญไขมันเราดีมากยิ่งขึ้นครับ
คนที่กินคีโตสามารถกินอาหารประเภทไหนได้บ้างคะ
ก็จะเป็นอาหารประเภทจำพวกเนื้อสัตว์ไข่ปลาอะโวคาโดน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกเนยชีสแล้วก็ผักใบเขียวพวกนี้ครับ
ครับสำหรับอาหารที่ควรเลี่ยงในการกินคีโตมีอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นอาหารประเภทจำพวกแป้ง ข้าวแล้วก็ขนมปังน้ำตาลและขนมหวาน แล้วก็ ผลไม้ที่มีรสหวานจัดนมจืดที่มีน้ำตาลเลคโตสแล้วก็อาหารประเภทจะแปรรูปที่มีส่วนผสมของแป้งครับ
ค่ะสำหรับผลข้างเคียงของการคีโตมีอะไรบ้างคะคุณกาย
ครับสำหรับผลข้างเคียงนะครับช่วงแรก อาจมีอาการที่เรียกว่าคีโตฟลูเช่นปวดหัว เหนื่อยง่ายคลื่นไส้เพราะร่างกายของเรากำลังปรับตัวอยู่ครับผม
ครับ แล้วใครบ้างครับที่ไม่ควรกินคีโตครับพี่กาย
ครับสำหรับคนที่ไม่ควรกินครับก็จะเป็นผู้ป่วยที่มีโรคไตโรคตับ ผู้ป่วยที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงผิดปกติ เด็กคนท้องและผู้ที่ชอบออกกำลังกายหนักๆครับผม
ครับวันนี้เราได้มาอยู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณพี่กายและพี่เร็วนะครับ ที่มาให้ความรู้พวกเราในหัวข้อเรื่อง IF และคีโตลดน้ำหนักได้จริงหรือไม่ ซึ่งคำตอบนะครับลดได้แต่ก็อยู่กับแต่ละบุคคลและไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของแต่ละบุคคล พวกเราหวังว่าทุกๆคนที่ได้ความรู้ในวันนี้นะครับ จะนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ อย่างดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ